การขายออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น อยากขายดีแบบร้านอื่น แต่ไม่รู้จะทำยังไงดี เรามีฮีโร่ตัวช่วยมืออาชีพไว้ให้คุณแล้ว ตัวแทนผู้ขายมากความสามารถจาก Lazada ที่มาพร้อมอาวุธส่งเสริมการขายแบบครบครัน ที่จะช่วยตอบชัดทุกปัญหาคาใจ เผยทุกกลเม็ดขายเด็ด รับยอดปัง พวกเรายินดีช่วยเหลือและเติบโตไปพร้อมๆกับคุณ ทั้งผู้ขายใหม่และผู้ขายปัจจุบัน เพราะ Lazada เตรียมติดอาวุธลับ ดันยอดขายร้านค้าของคุณ ให้พุ่งแรงอยู่ตลอดเวลา ไว้ใจพวกเราเหล่า Lazada Seller Ambassador มาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมผู้ขาย Lazada ได้แล้ววันนี้
Lazada.